ต้องยอมรับครับว่าในชั่วโมงนี้วงการกีฬาไทย คงจะไม่มีใครโด่งดังเกินไปกว่าน้องเมย์รัชนกอินทนนท์นักแบดมินตันหญิงมือหนึ่งของโลกชาวไทย ที่เพิ่งประกาศศักดาคว้า 3 แชมป์ซูเปอร์ซีรีส์ภายใน 3 สัปดาห์ครับ โดยหนึ่งสิ่งที่ทำให้น้องเมย์ก้าวมาถึงจุดนี้ นอกจากระเบียบวินัยในการฝึกซ้อม รวมไปถึงกำลังใจจากแฟนๆกีฬาชาวไทยแล้ว อีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่ทำให้น้องเมย์มาถึงจุดนี้ได้ ก็คือกำลังใจจากหนุ่มตะวันปัณวิทย์ทองน่วม เพื่อนชายคนสนิทนั่นเองครับสำหรับหนุ่มตะวันถือว่าไม่ใช่ใครที่ไหนครับ เขาคือนักกีฬาแบดมินตันดีกรีเยาวชนทีมชาติไทย ที่ล่าสุดเพิ่งคว้าแชมป์กีฬามหาวิทยาลัยครั้งที่ 43 นอกจากนี้ยังเคยคว้ารองแชมป์รายการ International Challenger 2013 ที่ประเทศเวียดนาม และในปัจจุบันเป็นมือวางอันดับที่ 94 ของโลกอีกด้วย ส่วนความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นเกิดขึ้นจากการที่ตะวันเป็นรุ่นน้องในวงการแบดมินตันมาขอคำแนะนำจากน้องเมย์ก่อนที่จะพูดคุยถูกคอ และเริ่มต้นศึกษานิสัยใจคอกันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับอย่างไรก็ตามถึงแม้จะเปิดตัวว่าคบหาดูใจกันอยู่ แต่ทั้งสองคนก็เพิ่งใช้คำว่าคนรู้ใจ หลังจากน้องเมย์คว้าแชมป์ซูเปอร์ซีรีส์ที่ 3 ที่ประเทศสิงคโปร์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เนื่องจากก่อนหน้านี้คุณพ่อของน้องเมย์ยื่นคำขาดว่าถ้าหากเมย์จะคบกับตะวัน จะต้องคว้าแชมป์ซูเปอร์ซีรีส์ให้ได้ 3 รายการติดต่อกันเสียก่อน ซึ่งนั่นก็เป็นอีกหนึ่งแรงผลักดันที่ทำให้น้องเมย์สร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ได้ 3 รายการใน 3 สัปดาห์นั่นเองครับ และหลังจากนี้ก็คงจะต้องติดตามเรื่องราวความรักของทั้งคู่กันต่อไปแหละครับ แต่เชื่อว่าคงจะทำให้แฟนๆกีฬาชาวไทย ได้จิกหมอนและอิจฉาในความรักของทั้งคู่ที่มีให้กันอย่างแน่นอน ทีมข่าวกีฬา Springnews รายงานครับ